ภายหลังจากจบเลกที่ 1 ในฤดูกาล 2012 ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2555 ได้เพียง 3 วัน ก็เข้าสู่เลกที่ 2 ทันที โดยในเลกที่ 2 นี้ เชียงรายยูไนเต็ดได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น เพื่อเพิ่มเติมศักยภาพในส่วนต่างๆ ให้แข็งแกร่งมากขึ้น โดยไฮไลท์ในการเสริมทัพครั้งนี้ อยู่ที่การดึงตัวผู้เล่นจากลีกสูงสุดของอินโดนีเซียอย่างเกรก เอ็นโวโคโล กับวิกเตอร์ อิกโบเนโฟ รวมถึงกองหลังมากประสบการณ์อย่างเจษฎาจิตสวัสดิ์เรามาเริ่มต้นกับผู้เล่นที่ได้ย้ายออกไป มีดังนี้ รุ่งโรจน์สว่างศรีย้ายไป Air Force United วิทยานนทลี ย้ายไปเจนิฟูดสมุทรสงคราม วิโรจน์ศิลาอ่อน ย้ายไปเชียงใหม่ FC และเหล่าบรรดานักเตะต่างชาติอย่างฟรังโกฮิต้า อาเดรียนกาเซเลส และเมอร์ฟี่นักเบ้ ส่วนผู้เล่นที่ย้ายเข้ามาแทนที่มีเจษฎาจิตสวัสดิ์ย้ายมาจาก BEC เทโรศาสนะ กิติทัศน์ประจันทาสีย้ายมาจากพะเยา FC จิวซิมาเปเรรากองกลางที่เคยเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ 2 ผู้เล่นจากอินโดนีเซียอย่างเกรกเอ็นโวโคโลกับวิกเตอร์อิกโบเนโฟซึ่งทั้งสองนักเตะนี้มีสัญชาติอินโดนีเซีย จึงสามารถเล่นในโควต้าเอเชียได้สำหรับการแข่งขันในครึ่งฤดูกาลหลัง เริ่มขึ้นในวันที่ 25 กรกฎาคม 2555 เชียงรายยูไนเต็ดออกเดินทางไปเยือนอินซีเพื่อนตำรวจ ผลการแข่งขันเสมอกัน 1-1 โดยนัดนี้เชียงรายยูไนเต็ดได้ประตูจากพานุพงษ์อารามวิโรจน์ ต่อด้วยวันที่ 28 กรกฎาคม เชียงรายยูไนเต็ดต้องเดินทางไปเยือนโลมาฟ้าขาว พัทยายูไนเต็ด ผลการแข่งขันเสมอกันไป 2-2 โดยเชียงรายยูไนเต็ดได้ประตูจากอิสวะสิงห์ทองและนันทวัฒน์แทนโสภา เดือนสิงหาคม เริ่มต้นเดือนกับศึกหนักที่ต้องพบกับ 2 ทีมยักษ์ใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยอย่างเมืองทองยูไนเต็ดและชลบุรี FC โดยในวันที่ 5 สิงหาคม เชียงรายยูไนเต็ดก็ต้องออกจากบ้านไปเยือนทีมจ่าฝูงกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดและก็ต้องพ่ายให้กับกิเลนผยองไป 2-0 8 สิงหาคม เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมรองจ่าฝูงอย่างฉลามชล ชลบุรี FC และก็แบ่งแต้มกันไป 0-0 จากนั้นในวันที่ 12 สิงหาคม เชียงรายยูไนเต็ดก็ต้องออกเดินทางไปเยือนถิ่นวัวชนยูไนเต็ดถึงแดนใต้ และก็แบ่งแต้มกันมาด้วยสกอร์ 2-2 จากการทำประตูของจูเลียนซูซาดาวซินวา และเกรกเอ็นโวโคโล และถือว่าเป็นการพังประตูแรกให้กับทีมเชียงรายยูไนเต็ดสำหรับเกรกเอ็นโวโคโลอีกด้วย ต่อกันด้วยในวันที่ 15 สิงหาคม กับศึกมูลนิธิไทยคม FA ครับเชียงรายยูไนเต็ดต้องออกไปเยือนทีมอย่างขอนแก่น FC และเชียงรายยูไนเต็ดก็สามารถบุกไปคว้าชัยชนะสู่รอบต่อไปด้วยสกอร์ 0-1 จากการทำประตูของบอยวสันต์นาทสัน จากนั้นในวันที่ 18 สิงหาคม เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุภาพบุรุษวงจักรอาร์มี่ยูไนเต็ดและกลับกลายเป็นทีมเยือนที่มาคว้า 3 แต้มถึงถิ่นยูไนเต็ดสเตเดียม 0-1 และถือเป็นการพ่ายแพ้นัดแรกในถิ่นยูไนเต็ดสเตเดียม
วันนี้เราแพ้ที่ความเฉียบขาดนะครับ โดยลูกเกมเราเล่นได้ดีกว่า แล้วเมื่อเราบุกบุกบุกโดนสวนตุ้มเข้าไปเราก็กดดันตัวเองครับ แล้วก็พยายามพยายามพยายามทำประตูทำไม่ได้ก็กดดันเขาอีก ไม่เป็นไรครับ เราจะกลับมาใหม่นัดหน้าเราต้องเอาชัย
ทีมเชียงรายไม่เคยแพ้ใครในบ้าน เราก็ต้องเตรียมมาด้วยความรัดกุมนะ แล้วก็เด็กทุกคนก็พยายามสู้เต็มที่ แต่ก็ ถูกกองเชียร์กดดันน่าดูเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทีมเชียงรายก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งผมว่าเขา อนาคตไกลในไทยลีกนะครับ
ต่อด้วยวันที่ 22 สิงหาคม กับศึกโตโยต้าลีกคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย กับการออกไปเยือนเดอะกลาสแรบบิทบางกอกกลาส FC ซึ่งสุดท้ายเชียงรายยูไนเต็ดพ่ายไป 3-1 โดยเชียงรายยูไนเต็ดได้ประตูจากรัฐพล อัฐวงศ์ปิดฉากโตโยต้าลีกคัพสำหรับฤดูกาล 2012 ต่อด้วยวันที่ 25 สิงหาคม เชียงรายยูไนเต็ดต้องเดินทางออกไปเยือนพลังเอ็มโอสถสภา M150 สระบุรี ซึ่งผลการแข่งขันเชียงรายยูไนเต็ดพ่ายแพ้ไป 4-1 โดยได้ประตูจากยูเลียนซูซ่าดาวซินวา
ก็วันนี้ก็พูดไม่ออกนะครับ วันนี้ทางเจ้าถิ่นเล่นได้ดีกว่า แล้วก็เราเสียสมาธิในการ marking เนี่ยค่อนข้างหลายลูกจากลูกที่เสียนะครับ ก็ตรงนี้ต้องเปลี่ยนไปแก้ไขแล้วก็
ปิดท้ายเดือนหฤโหดนี้กับศึกมูลนิธิไทยคม FA ครับในวันที่ 29 สิงหาคม เมื่อเชียงรายยูไนเต็ดโกงความตายพลิกกลับมาเอาชนะในการดวลจุดโทษกับอินซีเพื่อนตำรวจไปอย่างสุดมัน 7-6 ภายหลังจากเสมอในเวลา 2-2 โดยเชียงรายยูไนเต็ดได้ประตูจากนันทวัฒน์แทนโสภาและบอยวสันต์นาทสันที่นัดนี้สวมบทฮีโร่ยิงประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมก่อนกลับมาเอาชนะได้ในภายหลัง
วันนี้เชียงรายยูไนเต็ดก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเราโฟกัสในเกมเราทุ่มเทกับเกมวันนี้มากแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งกับถ้วย FA ครับใบนี้มากๆเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาช่วยกันเชียร์มาช่วยกันต่อวันนี้อาจจะ คนดูน้อยไปหน่อยแต่ว่าผมอยากให้ทุกๆเกมต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับเราอย่างน้อยๆเนี่ยช่วยกันสละเวลาช่วยกันมาสักนิดนึงทีนั้นถ้าแฟนคลับไม่มาช่วยกันเชียร์ไม่เข้ามาในสนามเนี่ยเราก็ไม่รู้เราจะสร้างทำไมแล้วก็ไม่รู้จะทำทีมฟุตบอลทำไมนะครับก็วันนี้ รู้สึกดีใจมากๆสะใจมากที่เราสามารถผ่านเข้ารอบได้แต่ว่า
จบเดือนนี้ไปพร้อมกับผลงาน แข่งไปทั้งสิ้น 8 นัด ได้มาเพียง 2 แต้มสำหรับศึกไทยพรีเมียร์ลีก เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายใน FA คัพและตกรอบลีกคัพ เข้าสู่เดือนกันยายน เริ่มกันในวันที่ 1 กันยายน เชียงรายยูไนเต็ดต้องเดินทางออกไปเยือนถิ่นปลาทูขนอง เจนีฟูดสมุทรสงคราม แล้วก็คว้า 1 แต้มกลับบ้านมาพร้อมกับสกอร์ 0-0 จากนั้นในวันที่ 9 กันยายน เชียงรายยูไนเต็ดก็ได้กลับมาเล่นในถิ่นยูไนเต็ดสเตเดียมอีกครั้ง โดยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของเสือสามย่าน BBCU FC และในนัดนี้เชียงรายยูไนเต็ดก็ได้รู้จักคำว่าชัยชนะเป็นนัดแรก ด้วยการเอาชนะทีมเยือนด้วยสกอร์ 2-0 จากการทำประตูของอันโตนิโอ คราวดิโอ และเรอันโด อัสซัมเซา ปลดล็อกได้สำเร็จภายหลังจากที่ยังไม่ชนะทีมใดเลยในครึ่งฤดูกาลหลัง ก่อนจะออกไปเยือนถิ่นกรูปรีอันตราย อีสานยูไนเต็ด และแบ่งแต้มกลับมาอย่างสุดมัน 3-3 ในวันที่ 16 กันยายน จากการทำประตูของอันโตนิโอ คราวดิโอ วสันต์นาทสันและนันทวัฒน์แทนโสภา วันที่ 23 กันยายน เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฮลโหล TOT SC เชียงรายยูไนเต็ดพ่ายไป 1-0
ก็ผิดหวังอ่ะเราบุกทั้งเกมแต่ยิงเขาไม่ได้ เขาสวนมาทีเดียว ยิงเข้าให้เขาทั้งนั้น
และในวันที่ 30 กันยายน เชียงรายยูไนเต็ดต้องออกไปเยือนถึงถิ่นนกใหญ่พิฆาตชัยนาท FC และสามารถเอาชนะทีมเจ้าบ้าน คว้า 3 แต้มมาได้สำเร็จด้วยสกอร์ 2-1 จากการทำประตูของอันโตนิโอ คราวดิโอ และวสันต์นาทสัน จบเดือนนี้เก็บเพิ่มมาได้อีก 8 แต้มจาก 5 นัด เดือนตุลาคม เริ่มต้นเดือนนี้กับศึกมูลนิธิไทยคม FA ครับรอบ 8 ทีมสุดท้าย เมื่อเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะทีมจากศึกดิวิชั่น 1 อย่าง สุพรรณบุรี FC ไป 3-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ภายหลังจากเสมอกันในเวลา 1-1 โดยเชียงรายยูไนเต็ดได้ประตูจากเลอันโดร อัสซุนเซา วสันต์นาทสัน และปิดท้ายด้วยนันทวัฒน์แทนโสภา เข้าไปพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดในรอบ 4 ทีมสุดท้าย หรือรอบรองชนะเลิศ
จังหวะจบสกอร์ในช่วงเวลา ปกติเนี่ยยังต้องปรับปรุงนะครับ แต่วันนี้ก็โชคดีที่เราสามารถที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายได้ในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ ไปเจอกับอาร์มี่ยูไนเต็ดวันนี้ถือว่าเส้นทางที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับ
หลังจากเสร็จศึก FA คัพในวันที่ 7 ตุลาคม เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกระต่ายแก้ว บางกอกกลาส FC และในนัดนี้เชียงรายยูไนเต็ดก็สามารถคว้าชัยชนะในถิ่นยูไนเต็ดสเตเดียมได้ 1-0 จากประตูของนันทวัฒน์แทนโสภา และถือว่าเป็นการเอาชนะทีมบางกอกกลาสเป็นครั้งแรกอีกด้วย ต่อด้วยวันที่ 10 ตุลาคม เชียงราย ยูไนเต็ดเดินทางออกไปเยือนสิงห์เจ้าท่า การท่าเรือ FC ถึงถิ่นแพสสเตเดียม และเป็นเจ้าบ้านที่คว้าชัยชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 จากนั้นในวันที่ 14 ตุลาคม เชียงราย ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมังกรไฟ BEC เทโรศาสนะ และเป็นทีมเยือนที่มาคว้า 3 แต้มในถิ่น จบไปด้วยสกอร์ 0-1 และในวันที่ 20 ตุลาคม เชียงราย ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชสีห์ล้านนา ทีมร่วมภูมิภาค และเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตาราง ซึ่งเชียงราย ยูไนเต็ดก็สามารถเฉือนชนะทีมเยือนไป 3-2 โดยการทำประตูของวิกเตอร์ อิกโบเนโฟ เกรก เอโวโคโล และเลอันโดร อัสซุนเซา จากนั้นในวันที่ 25 ตุลาคม กับศึกมูลนิธิไทยคม FA ครับรอบรองชนะเลิศ ณ สนามยามาฮ่าสเตเดียม เชียงราย ยูไนเต็ดพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ด และก็เป็นทีมอย่างอาร์มี่ยูไนเต็ดที่สามารถเอาชนะเชียงราย ยูไนเต็ดไปได้ 2-1 โดยเชียงราย ยูไนเต็ดทำประตูออกนำไปก่อนจากยูเลียนซูซาดาวซินวา ก่อนจะโดนยิง 2 ประตูรวด จบเส้นทางฟุตบอลฤดูกาล 2012 ไว้ในรอบนี้
ครับก็เป็นเกมที่สำคัญที่สุด ในฤดูกาลนะครับ แล้วก็เสียดายครับ เราทำได้แค่เกือบนะครับ ก็ จากหลังจากเกมที่เรานำ 1-0 แล้วเหมือนดูทุกอย่างจะเข้าทางเราแล้ว แต่จุดเปลี่ยนก็คือเราโดนใบแดงครับเหลือ 10 คน จากการตัดสินที่ผมว่าถึงแม้ใช้กรรมการต่างชาตินะครับ แต่ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้ 100% ว่าคือเหลืองใบที่ 2 แล้วเป็นใบแดงครับ
ภายหลังจากอกหักในฟุตบอลถ้วย เชียงราย ยูไนเต็ดก็ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ 28 ตุลาคม แล้วก็สามารถคว้าชัยชนะส่งท้ายฤดูกาลด้วยสกอร์ 2-1 แบบสะใจกองเชียร์ชาวเชียงราย จากการทำประตูของยูเลียนซูซาดาวซินวา และวสันต์นาทสัน จบฤดูกาลไปพร้อมกับการทำลายสถิติ ผู้เข้าชมในสนามมากที่สุดอีกครั้ง สรุปผลงานในฤดูกาล 2012 เชียงราย ยูไนเต็ดจบด้วยอันดับที่ 9 ของตาราง แข่ง 34 นัด ชนะ 11 นัด เสมอ 11 นัด แพ้ 12 นัด ทำประตูได้ 40 ประตู เสียประตู 47 ประตู ถือว่าเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง และดีกว่าปีที่แล้ว สำหรับฤดูกาลหน้าที่จะมาถึง พวกเราหวังว่าผลงานจะดีขึ้นกว่าในฤดูกาล 2012 ซึ่งก็ต้องเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันในทุกๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นนักเตะ สตาฟโค้ช ฝ่ายบริหาร และที่สำคัญ ผู้เล่นหมายเลข 12 ทุกๆคนที่ถือว่าเป็นแรงผลักดันสำคัญสำหรับสโมสรของเราแห่งนี้ สโมสรที่มีชื่อว่าเชียงราย ยูไนเต็ด Once an orange, always an orange ถ้าหัวใจเคยเป็นสีส้มสักครั้งหนึ่ง มันจะเป็นตลอดไป สวัสดีครับ
Now I must pass. It's true. You wake up one morning and they're gone, with their tiny red caps and black mustaches of your lifetime. How they intimidated the chickadees.